ก็เกิดขึ้นกับน้องหมาของโฟมเองนะครับผมที่ชื่อว่าชาบูเคยทำคลิปด้วยกันในช่องนี้เหมือนกัน ครั้งนี้เป็นการสูญเสียใหญ่ที่สุดในชีวิตของโฟม ต้องขอบอกก่อนว่าโฟมเองเนี่ยถือว่าเป็นคนที่โชคดีประมาณหนึ่งที่เราเนี่ยยังไม่เคยได้เจอกับการสูญเสีย สมมติคนในครอบครัวหรือว่าญาติพี่น้องอะไรอย่างเงี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 2-3 เดือนที่แล้วก็คือเหลือ 2 ตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่ในบ้าน ตัวก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นเบาหวานเป็นพิษ เราก็จะทำใจได้แล้วประมาณหนึ่งซึ่งวันที่เกิดขึ้นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าแบบเราทำใจไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้วก็เสียใจแหละแต่แค่ อย่างน้อยแล้วเขาก็ไม่เจ็บไม่ปวดไม่ต้องมากินยาฉีดยาทุกวันเช้าเย็นแล้วอะไรแบบเนี้ยพอมาเป็นตัวที่ 2 ตัวสุดท้ายเนี่ยชาบูนะครับก็คือเป็นโรคหัวใจ ซึ่งหมอก็บอกแล้วแหละว่าถ้าเกิดว่าวันหนึ่งเขาไปเนี่ยก็คือไปเลยไม่มีสัญญาณอะไรเลย มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ แล้วมัน hurt มากอ่ะมันเหมือนแบบ มันรู้สึกแย่รู้สึกพังไปหมดรู้สึกแบบว่า